สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับ <laughs> วันนี้จะมาแปลกกว่าทุกครั้งนิดนึงนะครับเนื่องด้วยจากว่าตอนวันสงกรานต์เนี่ยผมก็ได้อัพรูปบน YouTube นี่แหละว่าเฮ้ยผมกำลังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่นะก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปลงในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีหลายๆคนเขาก็บอกมาว่า พี่ดูตัวใหญ่กว่าที่คิดดูตัวใหญ่มากกว่าตอนดูในคลิปเนี่ยเยอะเลย ก็เห็นว่าเฮ้ยรูปร่างพี่เนี่ยแม่งแบบฟิตเลยอยากให้พี่แนะนำวิธีการควบคุมน้ำหนักวิธีการออกกำลังกายให้หน่อย นะครับผมก็เลยบอกว่าทำไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมแต่ถ้ามีคนขอเข้ามาอยากให้ทำเดี๋ยวจัดให้ นะครับวันนี้ก็เลยโอเคเดี๋ยวจัดให้เป็นกรณีพิเศษเลยสำหรับคลิปนี้นะครับจะบอกหมดทุกอย่างที่ผมใช้แล้วเห็นผลแล้วมันเกิดประโยชน์จริงทุกคนเอาไปทำตามได้แต่ต้อง adapt ปรับเปลี่ยนให้เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับย้ำว่าให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองนะไม่ควรที่จะทำตามผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาเราควบคุมอาหารลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตาม เราต้องถามร่างกายตัวเราเองด้วยว่ามันถูกต้องไหมมันใช่สำหรับตัวเราเองหรือเปล่าแล้วก็ทำสิ่งไหนแล้วร่างกายเราตอบสนองได้ดีกว่าก็ให้ไปทำสิ่งนั้นนะครับซึ่งแต่ละคนในการตอบสนอง ข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่ละเพราะว่ามันไม่ใช่คนคนเดียวกันนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยผมจะพูดจากประสบการณ์ของผมแล้วก็จากสิ่งที่ผมทำโอเคไหมจะไม่เกี่ยวเนื่องกับอุ้ยคุณต้องคุมแคลอรี่เท่านั้นเท่านี้คุณต้องคำนวณสารอาหารเป๊ะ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  ทุกมื้อทุกคาบผมจะไม่ใช่อย่างนั้นผมจะแจกสูตรที่ทำให้คุณออกกำลังกายได้แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรูปร่างดีหุ่นคุณจะผอมลงรูปร่างคุณจะดีขึ้นในระยะเวลาสองเดือนสามเดือนต่อจากนี้ไปถ้าคุณทำมันอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆแต่ที่สำคัญคือคุณจะมีความสุขกับมันคุณจะไม่เครียดกับมันนะครับผมกินอาหารอิ่มทุกมื้อผมไม่เคยอดอาหารทุกคนฟังอีกครั้งนะผมไม่เคยอดอาหารเลยผมไม่เคยรู้สึกว่าโอ้โหหิวมากเลยมื้อนี้แบบเมื่อไหร่ก็กินไม่เคยอยู่ท้องไม่เคยครับผมอิ่มอยู่ท้องทุกมื้อและสารอาหารเพียงพอตลอดทุกมื้อแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคำว่าอดอาหาร สำหรับผมไม่มีนะครับมีแต่กินให้เพียงพอกินให้ถึงกินให้อิ่มแล้วก็อยู่ได้ยาวๆใช้พลังงานได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ดึงประสิทธิภาพของการเผาผลาญแคลอรี่ออกมาได้อย่างสูงสุดโดยที่ว่าไม่ต้องกินเวย์ผมไม่กินอาหารเสริมไม่มีอาหารผงไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นมีแต่อาหารหลักกับน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันอยู่ในจุดแรก ที่ว่าทุกคนจะต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากจะลดน้ำหนักอยากจะควบคุมปริมาณแคลอรี่ควบคุมอาหารหรือคุณอยากจะหุ่นดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำไปทำไม why ทำไมคุณทำมันไปทำไมครับ คุณทำเพื่อให้หุ่นดีเพื่อที่คุณจะได้เป็น คนที่มีรูปร่างดีมีความมั่นใจในตัวเองไหมหรือคุณทำไปเพื่อให้สาวที่คุณแอบชอบประทับใจหรือคุณทำไปเพื่อให้ผู้ชายที่คุณแอบหลงรักเขาหันกลับมามองคุณหรือคุณอยากจะเป็นคนใหม่ เหตุผลใดๆก็แล้วแต่หนึ่งร้อยล้านแปดเหตุผล ตอบตัวเองให้ได้ก่อนครับว่าทำไปทำไม เพราะว่าถ้าคุณตอบตัวเองไม่ได้แล้วเหตุผลคุณมันไม่ชัดเจนพอหรือมันไม่แรงกล้าพอเนี่ยสุดท้ายคุณเจอปัญหานิดหน่อยคุณก็จะล้มเลิกกลางทางไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้น ตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนผมเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแล้วจะ success ตั้งแต่รอบแรกเลยไม่ฮะ เคยพยายามทำมาหลายครั้งในช่วงที่เป็นโควิดเนาะ ยิมมันปิดเราออกกำลังกายที่บ้านได้ผมมีความรู้เรื่องการออกกำลังกายอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าช่วงนั้นโควิดมันปิดตัวครับทุกอย่างคือมัน shutdown หมดก็ออกกำลังกายที่บ้านได้แต่ว่าก็พยายามที่จะทำแต่ว่าก็ไม่ไปถึงเป้าหมายสักทีเพราะว่าอะไรครับ คำว่าทำไมมันไม่ชัดเจนพอทำไมคุณต้องหุ่นดีไปถึงเป้าหมายตรงเนี้ยที่คุณต้องการเนี่ยเพราะอะไรคุณต้องตอบตรงเนี้ยให้มันชัดเจนก่อนว่าเพราะอะไรซึ่งพอผมตอบไม่ได้เนี่ยทำทำไปมันก็เลิกทำทำไปเหนื่อยก็พอครับทำทำไปขี้เกียจวินัยหลุดก็ ขาดตอนไปแล้วก็ไม่ต่อเนื่องกันก็ไม่ได้อยู่ดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องทำให้อย่างมีความสุขในทุกๆวันด้วยควรเริ่มต้นจากจุดเล็กๆทีละนิดทีละนิดไปแล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับพัฒนาให้มันดีขึ้นอ่าพูดง่ายๆก็คือวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องดีกว่าเมื่อวานแล้ววันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณแค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะมาเองเชื่อผมไหม ตามหลักการนี้นะครับรู้ร่างกายของตัวเองก่อนว่าเราอ้วนเพราะอะไร เอออันนี้สำคัญมากนะครับบางคนเนี่ยอ้วนเพราะ กินชาเย็นเป็นประจำบางคนอ้วนเพราะชอบกินเค้ก บางคนอ้วนเพราะชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่น้ำตาลแบบเยอะๆอย่างเงี้ยแบบตักน้ำตาลทีสี่ห้าช้อนอย่างเงี้ยปรุงหนักๆชอบกินอาหารรสจัด บางคนอ้วนเพราะว่าโอ้ดูดน้ำหวานเนี่ยวันหนึ่งสองสามแก้วหรือบางคนอ้วนเพราะว่ากินจุกกินจิกกินขนมกินอะไรอย่างเงี้ยขบเคี้ยวตลอดเวลาหรือบางคนอ้วนเพราะว่าเวลาออกกำลังกายมาหนักๆเนี่ยชอบกินน้ำอัดลมตามนะครับคุณตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณอ้วนเพราะเหตุใดอย่างตัวของโอมเองเนี่ยโอมอ้วนเพราะว่า โอมชอบกินของหวานของหวานในที่นี้ไม่ใช่กินเลไม่ใช่กินขนมขบเคี้ยวนะครับแต่กินพวกเค้กกินพวกอ่า butter cake อย่างเงี้ยหรือกินพวกชีสพวกแบบเอ่อเป็นน้ำหวานโกโก้หนึ่งแก้วอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นโกโก้ปั่นนะครับแล้วแบบขอหวานพิเศษ แล้วก็ตบด้วยเค้กอีกหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยที่มันขายชิ้นแปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบประมาณเนี้ยผมจะชอบกินมากเอาแบบว่าหวานจัดๆน้ำก็หวานขนมหวานก็หวานเหมือนกัน นี่แหละเป็นจุดที่ทำให้ผมอ้วน แล้วผลไม้กระป๋องพวกเงาะกระป๋องเนี้ยผมชอบกินมาก แล้วก็โค้กหรืออะไรเงี้ย ผมกินหมดเวลาที่กินส้มตำก็ต้องกินโค้กใช่ไหมมันอร่อย หรือว่าเวลาที่กินไก่ เค เอฟ ซี ก็ต้องกินโค้กใช่ไหมเพราะว่ามันเข้ากันได้ดี หรือว่ากินพิซซ่าก็ต้องกินโค้ก ผมกินหมดแบบนี้ครับ junk food ทั้งหลายกินหมดครับ วินัยในการกินของผมคือศูนย์ทุกคน ศูนย์นะครับ ไม่มีวินัยเลย นั่นเอง แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ย เข้มข้นไหมก็นิดๆครับ ไม่ได้เข้มข้นมาก ออกกำลังกายไปอย่างนั้น อยากเข้ายิมก็เข้า อยากเล่นก็เล่นครับ ไม่อยากเล่นก็วิดพื้นอยู่บ้าน อะไรก็แล้วกันไป แต่ว่าก็มีการออกกำลังกายปะปายบ้าง เพราะว่าไม่เคยทิ้งมัน จะมีนิดๆหน่อยๆเติมเข้ามา พออยู่มาวันหนึ่งนะครับ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ปวดหลังว่ะ เริ่มรู้สึกว่าปวดขา เริ่มแบบติดนิสัยแบบปวดเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็เริ่มมีนิสัยติดสบาย ติดขี้เกียจ อันนี้เป็นนิสัยที่พูดเลยเลยว่าเป็นตัวร้ายมากๆนะครับ ผมติดขี้เกียจ ติดขี้เกียจยังไง คือ เช่น เวลาผมจะไปทำงานใช่ไหม ไม่ยังไม่อยากไป ขอเล่นเกมแป๊บนึงได้ไหม อ่า อย่างเงี้ย ติดชิล ติดสบาย หรือว่าแบบไปเจออะไรที่มันเหนื่อยหรือลำบาก โอ้ย ขี้เกียจทำเว้ยแม่ง นอนดีกว่า อย่างเงี้ย หรือว่าแบบตื่นสาย ไม่มีการตื่นเช้า วินัยในการทำงาน ไม่ค่อยมีครับ วินัยในการใช้ชีวิตก็ไม่มีเหมือนกัน วินัยในการกินก็เละเหมือนกัน ทุกอย่างคือ drop down หมด แล้วก็ไม่มีความสุขในการส่องกระจก ส่องกระจกแล้วเห็นหน้าตัวเองแบบโหหน้าอ้วน หน้าอูม หน้าบวมเลย รู้สึกแบบไม่ มันไม่ใช่ละ เพราะว่าในอดีตผมเคยหุ่นดีมาก่อนทุกคน ผมเป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังกายสูงมากตั้งแต่เป็นเด็กครับ เพราะว่าเกิดมาเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรง ก็พูดกันตามตรงว่าผมเนี่ยเป็นลูกหลง เป็นลูกคนสุดท้องแล้วแม่ผมท้องผมในวันที่แม่ผมเนี่ยอายุเกินเกณฑ์ที่จะควรจะท้องได้แล้วก็คือเลขสี่บวกบวกเนี่ยครับแม่ท้องผมแล้วมันทำให้อ่าผมเกิดมาในสภาพร่างกายที่ไม่ได้มีภูมิต้านทานสูงเหมือนหลายๆคน แพ้ง่ายเจอเกสรดอกไม้เจออะไรอย่างเงี้ยผมจะจามตลอดทำให้ขอบตาผมดำนะครับ เพราะว่าผมจามมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็จามชิวชิวอย่างเงี้ยบ่อยมากๆนะครับ มันก็ไม่แปลกที่ว่าใต้ตาผมจะคล้ำเป็นพิเศษ อ่าอันนี้คือคนที่เป็นภูมิแพ้จะรู้กันดี ผมไม่ได้ติดยานะครับ หรือไม่ได้เสพติดอะไรทั้งนั้น ก็บอกให้ทุกคนทราบก่อนนะฮะ แล้วก็ช่วงที่ผมเริ่มมีอาการแบบเจ็บนั่นเจ็บนี่ หรือว่าติดขี้เกียจเนี่ย ผมอ่าค่อนข้างที่จะติดดื่มนะครับ ชอบดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ เพราะว่าอะไร จริงๆไม่ได้ชอบกินหรอกฮะ แต่ว่าไปเข้าสังคมไปเจอเพื่อนแต่ละที ก็นัดกันไปแต่อย่างเงี้ย มันไม่มีนะแบบนัดไปยิม นัดไปออกกำลังกาย นัดไปวิ่งกันที่สวนสาธารณะ ไม่มีครับ นัดไปดื่มอย่างเดียว ยกแก้วอย่างเดียวนะครับ กีฬาของผมคือยกแก้ว ก็เลยรู้แล้วว่าโอเคร่างกายเราเนี่ยมันแย่มาจากสามเรื่องด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งคือไม่มีวินัย ในการกินนะครับสองคือชอบกินของหวานเยอะๆสามคือเนี่ยติดดื่มติดเที่ยวนี่เล็กน้อยๆอ่ะจะมีประมาณนี้ เนี่ยครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคปีนี้จะปีใหม่ละก็คือปีสองห้า หกเจ็ดใช่ไหมวะปีนี้สองห้าหกเจ็ดเนาะก็เลยบอกตัวเองว่าโอเคเราจะเริ่มเป็นคนใหม่ละ ใครชวนไปกินเหล้ากินอะไรไม่ไม่ไปครับยุติทุกอย่างแล้วก็ของหวานเลิกหมดเลยครับสิ่งที่ผมกินคือกาแฟดำเท่านั้นกาแฟดำนี่โคตรดีเลยทุกคนทำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือว่าผมเนี่ยเริ่มต้นจากการตัดของหวานออกทุกอย่างเลยตัดน้ำตาลออกจากชีวิตเลยครับพวกที่เป็นน้ำตาลเทียมน้ำตาลที่อยู่ในขนมอยู่ในอาหาร ตัดออกให้หมดครับตัดทิ้งหมดเลยนะแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ลดคาร์โบไฮเดรตลงพวกข้าวแป้งหรือว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็จะมีเส้นใช่ไหม ก็คือกินเพียงแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกมื้อนึงเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่โปรตีนกับผักหรือ โซเดียมอาหารอะไรต่างๆที่ไม่มีเกี่ยวกับพวกแป้งพวกข้าวละ ก็จะเน้นไปทางนั้นเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือผมทำ ไอ เอฟ ครับ Inter อะไรวะชื่อชื่อเต็มมันคือ Intermittent Fasting อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งเรียกว่า ไอ เอฟ แล้วกันผมทำ ไอ เอฟ ก็คือเริ่มสตาร์ทกินมื้อแรกเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยครับก็คือเที่ยงเนี่ยผมจะเริ่มกินหนึ่งมื้อ นะฮะแล้วก็ประมาณสักห้าโมงหกโมงผมจะกินมื้อที่สองอีกหนึ่งมื้อแล้วก็กินเสร็จปุ๊บก็หยุดยาวเลยครับจนเที่ยงอีกหนึ่งวันผมจะกินแค่นี้นะครับแต่ว่าคนที่กำลังเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยก็ลองไปศึกษาวิธีการทำ ไอ เอฟ ที่ถูกต้องดูนะไม่ต้องเริ่มสตาร์ทกินตอนเที่ยงเหมือนผมก็ได้ลองกระเถิบกระเถิบเวลาออกมาหน่อยก็ได้นะครับให้มันยืดหยุ่นกว้างขึ้นนะแต่ผมทำมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ ไอ เอฟ เนี่ยผมทำมาจนชินละทำมา สองสาม ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็กินแบบนี้มาเรื่อยๆเพราะว่าแฟนผมทำก็เลยต้องกินตามแฟนไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่า ก็ต้องกินให้ตรงกันนะเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราจะกินก่อนก็ไม่ได้เดี๋ยวอีกคนไม่ได้กินด้วยก็จะมีน้ำโหหงุดหงิดได้เป็นธรรมดานะครับก็ ทำ ไอ เอฟ แบบนี้ผมทำมาก่อนนานละแล้วก็ข้าวเนี่ยเช่นผมเริ่มสตาร์ตตอนเที่ยงใช่ไหมผมจะกินข้าวนะครับหรือไม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่ผมจะกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเพราะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำให้ผมกินข้าวได้เยอะมากกว่าปกติแล้วก็กินอิ่มด้วย ผมก็จะต้มไก่ไปครับไก่ต้มธรรมดานี่แหละที่เอาไปต้มน้ำเลยไม่ได้ผัดไม่ได้ปรุงเลยทั้งนั้นนะครับต้มเฉยๆเลยแล้วก็เอาไปเทใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวครับไก่ก็ประมาณสองร้อยกรัมบ้างขีดครึ่งบ้างก็แล้วแต่แล้วแต่ละว่าเราจะต้มไปมากไปน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ในแต่ละวัน ก็จะกินแบบนี้ครับ แต่ก็ใส่ผักเยอะมากนะ ทุกคนอย่าลืมว่าถ้ากินไก่เนี่ยแล้วคุณไม่กินผักตามเนี่ยคุณจะขับถ่ายแบบไม่ดีนะ ระบบขับถ่ายคุณจะแย่ เพราะฉะนั้นก็ต้องกินไฟเบอร์เข้าไปช่วยแบบเยอะๆ ผมก็จะใส่ผักเข้าไปเยอะมากครับ ก็จะซื้อผักคอสผักสลัดแถวตลาดเนี่ยแหละไม่แพง ยี่สิบบาท สามสิบบาทครับ ก็อยู่ได้หลายวันเลย ก็จะกินแบบนี้ครับในมื้อเช้าก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยว ถ้าบางวันเป็นเกาเหลาก็จะเป็นข้าวแทนใช่ไหมพอมื้อเย็นเนี่ยก็จะกินแค่ไก่กับผัก แล้วก็อาจจะเป็นยำเป็นสลัดอะไรก็ได้เอามาใส่เป็นน้ำที่ทำให้มันกินกับไก่ง่ายขึ้น จะให้ผมกินไก่หมดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าผมกินไก่เพียวๆเนี่ยโดยไม่ผ่านกรรมวิธีในการปรุงหรือการปรุงรสมาเนี่ยมันจะไม่อร่อยมันกินไม่ได้ ผมทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะกินกับก๋วยเตี๋ยวไม่ก็ยำเสมอ แต่ทุกคนฮะทุกคนชอบไม่เหมือนกัน ชอบกินแบบไหนและทำให้กินง่าย ไปกินแบบนั้นครับ จริงๆไปกินแบบนั้นได้จริงๆ ถามว่ามันลดได้ไหมลดได้ครับ แล้วก็เรื่องการออกกำลังกายของผมเนี่ย ผมล่นผลเริ่มต้นจากสัปดาห์ละสองครั้ง เล่นฟิตเนสเท่านั้นนะครับ สัปดาห์ละสองครั้งเล่นทุกวันอังคารกับวันศุกร์ เพราะว่าวันอังคารกับวันศุกร์เนี่ยผมนัดเพื่อนผมไว้นะครับ ก็จะไปเล่นกันที่ยิมนี่แหละ เวลาก็สตาร์ทประมาณห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก็จะเล่น full body เลย เพราะว่าเล่นสัปดาห์ละสองวันเท่านั้นก็อกหลังไหล่ ขาก็นานๆที แขนก็นานๆที แต่ส่วนใหญ่จะสามหลักครับก็คืออกไหล่หลังเนี่ยสามส่วนใหญ่ๆอ่า upper body ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ขาก็มีบ้างปะปาย แล้วก็พอเริ่มทำไปได้สักเดือนนึงนะฮะ ผมก็จะเริ่มมีเวลาตอนเช้ามากขึ้น ตอนเช้าผมจะตื่นมาวิ่งนะครับ ตอนนั้นเชียงใหม่อากาศยังดีอยู่ยังไม่เป็นฝุ่น พี เอ็ม เหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็จะตื่นมาวิ่งทุกเช้าวิ่ง สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที แล้วแต่วันไหนฟิตๆหน่อยก็ครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ดูระยะทางหรือไม่ได้กะเวลาครับ ก็วิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับตามเท่าที่เวลามี หลังจากนั้นมาผมก็จะมีเวลาที่แบบว่าก่อนเที่ยง พอดีว่าผมไปทำงานตอนเช้าใช่ไหม ผมก็จะมีเวลาเข้ายิมในช่วงเช้าเลย นั่นก็คือประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ย ผมจะ cardio หนึ่งชั่วโมงที่ฟิตเนสเสมอ ไม่วิ่งก็เดินชัน ไม่เดินชันก็ปั่นจักรยาน ถ้าปั่นจักรยานเนี่ยก็บางทีมันเบื่อใช่ไหมก็เอาหนังสือไปอ่านครับ ก็อ่านหนังสือนู่นนั่นนี่ก็อ่านอ่านอ่านไปเล่นเกมบ้างอะไรบ้าง ทำให้มันครบหนึ่งชั่วโมงก่อน แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ย ถ้ามีเวลาว่างก่อนที่จะเล่นฟิตเนสทุกๆวันอังคารกับวันศุกร์ใช่ไหม ผมก็จะมา cardio ก่อนประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เล่น weight ต่อนะครับ หรือไม่ก็เล่น weight เสร็จแล้วก็ไป cardio ต่อหนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่สลับกันไป แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลา cardio ทั้งหมดเลยหนึ่งชั่วโมง แทบจะทำแบบนั้นอ่ะเดือนครึ่ง ก็เริ่มเห็นผลขึ้นทันทีทุกคน รูปร่างเริ่มเปลี่ยน body เริ่มบางลง หน้าเริ่มเดฟ ผมไม่ได้เคยฉีดโบท็อกไม่เคยอะไรกับหน้าเลยนะครับ นี่คือหน้าเดิมๆทุกอย่าง นะครับ นี่คือหน้าเดิมผมและหน้ามันเล็กลงจริงๆ ถ้าทุกคนไปดูรูปภาพในอดีตที่เป็นรูปปกอะ หน้าผมอ้วนมาก อันนั้นนะครับคือหน้าแท้ๆจริงๆทุกอย่างเลยนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยพอรูปร่างเราลดเนี่ยมันลด สัดส่วนทุกอย่างนะครับใบนงใบหน้าทุกอย่างลดหมด ยกเว้นหำนะครับยังใหญ่เหมือนเดิม <laughs> พอร่างกายเราดีขึ้นแล้วใช่ไหม รูปร่างเราก็เริ่มดีขึ้น ความมั่นใจในตัวเองก็เริ่มกลับมา พอยิ่งมั่นใจในตัวเองส่องกระจกแล้วเฮ้ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงเว้ยเส้นลงเส้นเลือดที่แขนเริ่มเห็นเว้ยเส้นเลือดที่หน้าท้องเริ่มขึ้นรอนท้องเริ่มมากล้ามองกล้ามอกเริ่มแบบ firm เริ่มสวย ทีนี้ก็ฮึดขึ้นอีก พอฮึดขึ้นอีกเพิ่มก็เอาอีกเล่นให้หนักขึ้นอีก ออกกำลังกายให้หนักขึ้นอีก ตอนเช้าตัดสินใจครับ ไปค่ายมวยแถวบ้าน ไปซ้อมมวยตอนเช้าทุกคน ตื่นแปดโมงไปซ้อมมวย ก็คือสตาร์ทแปดโมงเสร็จสิบโมงสองชั่วโมงครับต่อวัน ข้าวปลาไม่แดกครับ เพราะว่าเริ่มกินตอนเที่ยง ตอนไปวันแรกแม่งโคตรทรมาน เหนื่อยมาก แต่รู้ไหมผมทำยังไง ผมก็อัดขนมปังไปเลยครับ กินขนมปังโฮลวีตเอานะครับ กินกินกินแล้วแม่งบางวันก็ผัดไข่กิน แล้วก็ไปออกกำลังกายครับ โอ้โห โคตรเหนื่อย แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือได้มามหาศาล เพราะว่าไปซ้อมมวยมันเหนื่อยทั้งร่างกาย มัน full body ครับ อกเท้าไหล่หลังแขนขา ปวดหมดล้าหมดนะครับ แล้วพอไปทำได้ประมาณ สาม อาทิตย์ พี เอ็ม มาหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ ใกล้วันสงกรานต์แล้ว ผมตัดสินใจว่าโอเคไม่ไปละ เสียดายเงินนิดนึงนะครับ เพราะว่าจ่ายไปแล้ว เพราะว่าจ่ายเหมาเป็นรายเดือนแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร เพราะว่าเสี่ยงกับปอดผมนะครับ กลัวที่จะเรียนมวยให้เป็นมวยก่อน หรือว่าจะตายก่อนกัน ก็เลยตัดสินใจว่ารักชีวิตไว้ก่อนนะครับ ก็ยุติไป นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมทำการออกกำลังกายการกิน เพราะงั้นการกินทุกคนเนี่ยเอาไปปรับใช้กับความชอบของตัวเอง ผมลืมบอกไปนะครับว่าการที่เรากินโปรตีนให้ถึงในแต่ละมื้อเนี่ย เช่นผมกินอกไก่ใช่ไหมพอผมกินอกไก่จนอิ่มจนแบบรู้สึกว่าอิ่มแล้วอ่ะ กินต่อยัดต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ ทุกคนรู้ไหม มันทำให้ผมไม่กินจุกกินจิกเลย ไม่อยากกินของหวาน ไม่อยากกินน้ำหวาน ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันอิ่ม โปรตีนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราอิ่ม พออิ่มปุ๊บก็ไม่อยากกินอะไรแล้วไง พอไปถึงมื้ออีกมื้อนึงเนี่ยบางครั้งยังไม่หิวเลย แต่ถึงเวลาต้องกินละก็ต้องกินครับ กินพออิ่มปุ๊บ ก็เทคยาวเลยไปจนถึงเที่ยงอีกหนึ่งวัน อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการเพิ่มโปรตีนเข้าไป คีย์หลักๆนะทุกคนเพิ่มโปรตีนกินโปรตีนให้ถึง ผมจะไม่บอกวิธีการคำนวณนะว่ามันอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่คุณกินแล้วคุณดูร่างกายตัวเองก็ได้ว่าวันเนี้ยเพียงพอหรือยัง แรกๆอาจจะงงอยู่ แต่ทำไปเรื่อยๆคุณจะเข้าใจด้วยตัวของคุณเอง ร่างกายมันจะบอกคุณเองว่าโอเค สารอาหารถึงแล้วโอเคอกไก่เยอะแล้วโอเค วันนี้กินปลาดอลลี่เยอะละโอเค วันนี้กินเนื้อย่างถึงละ มันจะบอกตัวคุณเองได้ครับ พอมันถึงปุ๊บเนี่ย คุณจะอิ่มยาวๆ คุณจะไม่อยากกินของหวานไม่อยากกินของอะไรทั้งนั้น คุณจะอิ่ม สบายๆเลย นะครับสองคือตัดของหวานของมันของทอดตัดทุกอย่างเอาให้หมด อย่าให้มันมีน้ำตาลหลงเหลืออยู่ แล้วข้อที่สามคือกิน carb แค่มื้อเดียวก็พอก็คือกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ย แค่มื้อหลักๆ มื้อเดียวพอนะครับมื้อเย็นไม่ต้องกินแล้วถ้ากินมื้อเช้า หรือว่ามื้อเช้าไม่กินไปกินมื้อเย็นก็แล้วแต่คุณครับ ปรับเปลี่ยนกันเอาเอง ประมาณนี้ แค่นี้ครับแล้วทำไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆวัดผลถ่ายรูปหน้ากระจกไว้ ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ ผมไม่ได้วัดสัดส่วนเลยนะครับแต่ผมถ่ายเก็บไว้เก็บไว้ เชื่อไหมผมใส่กางเกงเอวสามสิบสี่ไม่ได้ ผมต้องใส่สามสิบห้า สามสิบหกอ่ะตอนนี้ผมใส่เอวสามสิบเอ็ด สามสิบสองผมใส่ได้แล้ว ใส่ได้แบบสบายหลวมๆด้วยเอวผมนี่น่าจะลงมาอยู่ราวๆประมาณสามสิบแล้วอะ ลงมาสี่นิ้วทุกคนเอวผมนะสี่นิ้วครึ่งอะลงมาได้ ไม่ธรรมดาเนี่ยครับใช้เวลาประมาณราวๆสามเดือนสี่เดือนเนี่ยแหละ ผมมีความสุขกับการออกกำลังกายทุกวัน ผมมีความสุขกับการกินทุกวันไม่ได้เครียดเลยแล้วผมกินบุฟเฟ่บ่อยมากนะ ผมไปกินหมูกระทะด้วย ผมไปกินหมูกระทะในของมันหมูสามชั้น ผมก็กิน กินได้นะครับสามชั้นของติดมันอะไรเงี้ยกินได้ไม่มีปัญหาไม่ผิด คุณกินได้ แต่ว่าต้องรู้ปริมาณในการกิน แล้วก็คุณต้องมีการจัดการในการเอาออกในการเผาผลาญแคลอรี่ร่วมไปด้วย แต่ถ้าคุณแค่ตัดของหวาน คุณลด carb ลง คุณเพิ่มโปรตีน แค่นี้คุณก็ผอมแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายก็ได้ จริง ๆทำแค่นี้ก็ผอมได้เหมือนกัน ไม่เชื่อไปลองทำดู แต่ถ้าใครชอบออกกำลังกายด้วยนะ ยิ่งเร็วเลยเหมือนผมเนี่ย ผมวิ่งบึ้ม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 วันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โอ้โหแป้งแป๊บเดียวแม่งมาเลยซิกแพคมาเป็นลูก จริง ๆ ทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงแล้วเอาไปทำตามได้จริงนะครับ ผมแนะนำตามประสบการณ์ที่ผมทำแล้วทำได้จริง เอามาบอกทุกคน จะไม่มีการหมกเม็ดหรือแบบผมคือเรียวๆ ออกกำลังกายจากตัวเองจากวินัยของตัวเองล้วนๆนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือความอดทนครับ ต้องอดทนอดกลั้นให้ได้ ในช่วงแรกเนี่ยออกกำลังกายโคตรเหนื่อย วิ่ง ห้า นาทีแม่งจะตายแล้วทุกคนเหนื่อยชิบหายเลย เหนื่อยแบบลิ้นห้อยอ่ะเป็นหมาเลย คือมันเหนื่อยโคตรๆครับ แต่ว่า ต้องยอมรับและต้องสู้กับมัน เอาชนะตัวเองในเมื่อวานให้ได้ แค่นี้พอไม่ต้องแข่งกับใคร ผมไปค่ายมวยผมโคตรเหนื่อยเลย ผมพูดตรงๆแม่งเหนื่อยชิบหายกูต้องตื่นไปซ้อมมวยเลยว่าทำงานก็เหนื่อยแล้วบางทีได้นอนดึกด้วยนะครับ บางทีทำงานเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ย กว่าจะตื่นมาตื่นเจ็ดโมงเช้าโอ้โหทรมานและร่างกายปวดไปหมดทุกคน คือมันล้าจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำเพื่ออะไร เป้าหมายเราคือเราอยากหุ่นดี เราอยากหุ่นดีให้ทันวันสงกรานต์เราอยากแบบถอดเสื้อเล่นน้ำสนุกสนุกกับน้องกับพี่กับเพื่อนอย่างเงี้ย มันสนุกมันได้แบบ สนุกสนานไปกับมัน มันเป็นเทศกาลแห่งความสนุก ซึ่งผมเป็นคน enjoy การเที่ยวสงกรานต์อยู่แล้วเป็นทุนเดิม นะครับ แล้วพอเราหุ่นดีเนี่ย มันดึง ความมั่นใจในตัวเอง มันดึง attitude มันดึงอ่า sex appeal มันดึงแบบความรู้สึกดีๆ ในชีวิตเข้ามาได้อีกเยอะ แล้วเรากลายเป็นคนที่เอาชนะตัวเองได้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวคำนี้คือเรื่องจริงครับผมนี่คือจิตผมเป็นนายนะถ้าร่างกายผมบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวแต่ถ้าผมในหัวผมบอกว่ากูต้องไหวกูจะไปต่อกูจะวิ่งต่อกูจะเอาอีกห้านาทีกูจะเอาอีกสิบนาทียังไงมึงก็ต้องไหวไม่ไหวมึงก็ต้องไหวสั่งตัวเองครับและทำให้ได้เอาชนะตัวเองไปเรื่อยๆแล้วความสุขมันจะบังเกิดกับตัวคุณครับมันไม่ได้ยากเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปถ้าคุณมีความพยายามและตั้งใจมากพอและทำตามหลักการที่ผมบอกไปในขั้นต้นเมื่อกี้ และทำได้ตามที่ผมบอกนะ เดี๋ยวชีวิตคุณเปลี่ยนเองครับไม่เชื่อลองไปทำตามดูแล้วใครทำได้ก็ทักแชทมาบอกผมทางเพจก็ได้ส่งรูปให้ผมดูก็ได้นะไม่ต้องส่งรูปอนาจารมาให้ผมดูนะก็คือแบบส่งรูปคุณถ่ายหน้ากระจกก็ได้แค่นี้ก็พอนะครับให้แบบเห็น body คุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะส่งมาเลยไม่มีปัญหาครับผมไม่ได้เอาไปประจานผมไม่ได้ไปโพสใครส่งมาแบบผมจะดีใจมากที่คุณเอาสิ่งที่ผมบอกไปแล้วคุณทำมันได้จริงผมบอกฟรีๆครับเงินผมไม่ได้คิดสักบาทแล้วผมไม่ได้อะไรกับมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแค่แชร์วิ่งประสบการณ์ที่ผมมีและสิ่งที่ผมทำมันได้จริงแค่นั้นเอามาให้กับทุกคนแล้วทุกคนเอาไปทำตามครับบางคนเนี่ยอาจจะเร็วกว่าผมอาจจะไปได้ไกลกว่าผมคุณอาจจะมีมวลกล้ามเนื้อเป็นทุนเดิมหนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือคุณต้องมีความทรหดอดทนมากพอคุณต้องอึดกับมันมากพอคุณต้องอยู่กับมันคุณต้องมี inspiration ในทุกๆวัน นะครับอย่าลืมนะว่า inspiration เนี่ยสำคัญมากดูครับดูรูปคนอื่นก็ได้ดูผู้หญิงผู้ชายก็ได้อุ้ยนี่แม่งหุ่นดีเลยว่าทำยังไงออกกำลังกายยังไงดูเป็น inspiration ให้ตัวเองครับปลุกความรู้สึกตัวเองในทุกๆวันแล้วพรุ่งนี้คุณก็จะฮึดสู้ใหม่ฮึดสู้ใหม่ไปเรื่อยๆแค่นี้เองครับอย่าไปล้มเลิกมันกลางทางแค่นั้นจนกว่าคุณจะ success แล้วมันจะไปถึงเป้าหมายตามที่คุณต้องการได้แบบไม่ยากเย็นจนเกินไปนะครับนี่คือวิธีที่ผมทำจริงๆทุกอย่างเลยแล้วก็คลิปนี้ผมจะพูด real ๆแบบนี้ผมไม่ตัดอะไรเลยเดี๋ยวผมจะแปะรูปเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูเป็น reference ไปนะครับแล้วก็ลองไปทำตามได้จริงๆเลยหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้จริงเนี่ยครับก็เดี๋ยวทวนกันอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน หนึ่งคือถามตัวเองว่าทำไปทำไม why ของคุณคืออะไรครับสองคือ คุณเนี่ย ทำไปแล้วคุณจะได้อะไรนะครับคุณทำไปแล้วเนี่ยคุณทำไปเพื่ออะไรและทำไมคุณถึงต้องทำมันสองก็คือคุณอย่าลดละมันเอาจริงเอาจังกับมันนะครับแล้วก็สามคือทำตามหลักการที่ผมบอกคือเพิ่มโปรตีนลดแป้งนะครับตัดน้ำตาลตัดของหวานให้หมดแล้วก็เรียนรู้ว่าร่างกายคุณอ้วนจากอะไรแล้วก็ไปตัดสิ่งนั้นออกให้หมดแค่นั้นเองครับนี่คือวิธีที่คุณทำแล้วมันทำได้เห็นผลจริงง่ายๆเลยครับทำแค่นี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าชีวิตเนี้ยถ้าคุณรูปร่างดีหุ่นดีนะมันดึงความมั่นใจให้กับตัวเราเองเนี่ยมาได้เยอะจริงๆครับทุกคนแล้วผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะสำหรับ ใครที่เข้ามาดูใหม่หรืออะไรยังไง ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถือว่าเราได้ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันแล้วกันนะครับ ใครอยากรู้อะไรดีๆ ก็สอบถามมาได้ผมมีความรู้อะไรผมก็จะตอบแล้วผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ